สวัสดีครับวันนี้นะครับอยู่กับช่อง Mongkorn 546นะครับ วันนี้ก็ไม่ได้มาถ่ายอะไรมากมายวันนี้จะมา reaction คลิปตัวเองล่าสุดนะครับผมนะจริงๆอ่ะจะ reaction คลิปแรกๆแต่ว่า คลิปแรกๆปัดรอบ EP 1นะมันยังแบบไม่มีการตัดต่ออะไรมากมายเพราะว่าเพิ่งทำนะอะไรประมาณนั้นนะ ก็เลยกลัวคนดูจะไม่สนุกครับมาเดี๋ยวเราจะไปรับชมคลิปล่าสุดก่อนเลยนะไป reaction นะครับผมนะก่อนอื่นก็ต้องกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมนะพร้อมไปเปิดกันเลย โอ้ย ตอนนี้เขาก็กำลังเดินไปนะครับผมนะ
ช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดี ก็ต้องไปหา
กำลังจะไปขโมยของแต่ว่านั่งกินไม่สิยืนกินขนมอยู่
ไปครับ
เอ้ยเกือบครับ
ก็บอกแล้วกู
เดินไปครับช็อตนี้ยังไม่มีอะไรมากครับ เจอคนครับผม นั่งคุยกันนะครับ
แค่นี้ไปแล้ว
โอ้โหแล้วก็ บอกลาแบบงงๆอ่ะท่านผู้ชม อ้าว
เฮ้ย
มีแขกรับเชิญคนใหม่ครับ ว่าไง มานั่งดูต่อเลยนะครับ นั่งดูกันต่อนะครับผมนะ
ทะเลาะเหี้ยอะไรกันวะเนี่ย
โอ้โห
มีอะไร
ตอนนี้เริ่มมาตรงโซนร้านค้าแล้วนะฮะ
จะมาซื้อของ หนูอยู่โรงเรียนอะไรอะคะ เทศบาลบ้านหมาใช่ครับ
เทศบาล
ชื่ออะไรล่ะเราเนี่ยหล่อนะเนี่ย
เขาอยู่จริงๆนะครับคนนี้อยู่โรงเรียนนะครับ
เป็นเด็กนิสัยดีไหม อ๋อ
เฮ้ย
โอ้เด็กนิสัยดีนะเนี่ย แล้วขี้ขโมยเปล่าอะข่าวเขาก็ออกนะอ๋อพอดีว่า
เด็กนิสัยดีมากเลย ขโมย กระป๋องเมื่อกี้ครับ
เฮ้ยเขาก็เป็นเด็กขโมยของแล้วอะ เขาอะเด็กนิสัย ตัวอยู่ครับ อ๋อ
มีหยิกตามีหยิกตาสองที
ลุกลี้ลุกลนนะเรานะไปยังเนี่ย ไปนะครับ เจอกันบ๊ายบายขอตัวก่อนนะครับ เอ้ย กระป๋องหายไปไหนอะ
เริ่มแล้วครับเริ่มแล้วครับตอนนี้เริ่มแล้วนะฮะ
เฮ้ย เฮ้ย ใครขโมยไปอะ หรือว่ามันต้องเป็นไอ้หนูคนนั้น
เริ่มแล้วนะครับเริ่มแล้วนะครับ
ใช้ไม่ได้
เริ่มไล่ล่าเริ่มไล่ล่าครับตอนนี้
อันนี้กำลังไล่ล่านะครับ
ครับผม
นี่
แอบหลังรถนะครับผมนะแต่ว่าไม่เห็นนะครับก็เลยวิ่งไปครับ ช็อตนี้อีกช็อตหนึ่งที่ตลกมากนะครับผมนะ
โดนด่าแล้วก็วิ่งหนีเลย
ใช่โดนด่าแล้วไล่ไปเลยครับ
แอบอยู่หลังต้นไม้ครับ
ฉากนี้เป็นฉากแรกที่มีการยิงกันนะครับผมนะ สะดุ้งนิดนึงครับดูแรกๆ คลิปนี้ก็ใช้เวลาถ่ายนานพอสมควรนะ เฮ้ย โอ้ยยิงครับ
นี่ดอกบอลแล้วก็ตัดบอล
ดอกบอลครับ ช็อตนี้ก็เป็นอีกช็อตนึงที่ตลกเหมือนกันครับอันนี้จับได้แล้วครับผมนะ ต่อยครับแต่ต่อยไม่โดนครับ นักหลบระดับโลกนะครับตอนนี้ โอ้โหไม่พอใจเลยยิงปืนครับขนมงวกคนนี้ที่แสดงด้วยนะกินขนมครับ เอาวิ่งนะครับกินขนมเลยแล้วก็วิ่งครับ
แล้วก็ยิงเจ้าของบ้านนะครับโป้ง
ครับผม ตอนนี้อันนี้ตลกสุดแล้วครับสำหรับผมนะครับ
แอบไม่เน้นนะครับ
ครับผม
ให้ตัว
อันก็กินขนมไหมครับ เอาไปชนครับไปชนเขาครับไปชนเขาครับ นี่ก็ยิงปืนไม่หยุดเลยครับอันนี้ก็วิ่งอย่างเดียวเลยครับคนนี้
ผมไม่ได้สากินนะ
เอาวิ่งไปครับ วิ่งกลับครับอะไรก็ไม่รู้ เป็นอะไรกันหน้าบ้านเขาก็ไม่รู้ครับตอนนี้ จับได้แล้วจับได้แล้วครับตอนแรกจับได้นะครับแต่ว่าอยู่ดีๆเขาก็โดน อยู่ดีก็แบบเขาก็วิ่งไปเฉยเลย
แล้วนายจะไปตีมันทำไมล่ะ โอ้ ก็ไม่รู้ก็มันขโมยของร้านผม
อันนี้คือเขาวิ่งไปแล้วครับนั่นไง อยู่ไหน เนี่ยตรงต้นไม้เนี่ยตรงต้นไม้อ่ะ นั่นแหละนั่นแหละ เอาไล่ต่อ ไอ้มีขวดน้ำ2 ขวดเอามาปาดีกว่า
หลบแบบดิจิตอลเลยนะครับ
ปาไป ครับผม หลบอย่างเท่ครับ
ถ่ายมาคือปลายข้างครับ
ครับผมเอาล้มครับล้มล้มล้ม อะไรเนี่ย
ฮะ
มันยืนยิ้มอะไร
ก็อย่าเตะเหมือนให้
ยิงกันครับอ๋อล้มแล้วล้มแล้ว ยิงซ้ำศพตูม
ผีปลา
เฮ้ย
เรากำลังเน้นไปที่กะปิปลานะครับ
เท่าไหร่ครับอันนี้ เท่าไหร่ครับ
ฮะ
เท่าไหร่ครับ รีวิวซื้อสินค้าครับ5
ประมาณ
เดือนผ่านไป
400
400 บาทสั่งซื้อได้ที่ตะกร้า Shopee
เจ้าปี
เศร้าครับเศร้าเศร้า เหยียบขวดน้ำสักพักขวดน้ำระเบิดครับ นี่ก็นอนโอ้โหช็อตนี้สบายผมนะครับผมอะช็อตนี้ผมสบายสิว่าผมต้องนอนครับ
ดับให้สบายนะ
แต่พื้นอาจจะร้อนก็ได้นะ
<laughs> จบแล้วนะครับผมนะ
ทีนี้ขอตัวลากันไปก่อนนะครับ
ครับผมแล้วก็มา reaction มากมายอะไรไม่ได้มากมายขนาดนั้นนะครับ ก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับผมนะเอาสักกี่ไลค์
เอาสัก50ไลค์ขึ้นไหม
อุ้ย50 ไลค์เลยโอเคครับก็ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย